มาดูละมุด ละมุดดกมาก นี่ ละมุดเต็มต้นเลย นี่ ละมุดกระสวยมาเล นี่พันธุ์กระสวยมาเล ต้นเล็กนิดเดียว ลูกเยอะมาก นี่ละมุด นี่ละมุดกระสวยมาเล ละมุดพันธุ์กระสวยมาเล ลูกยาวๆ ว้าว ลูกดกมากค่ะ นี่ ลูกเยอะมาก นี่เป็นพวงเลย นี่เป็นพวงเลย ข้างบนก็มี นี่กิ่งจะหักแล้วนี่ มุดดกมาก ละมุดกระสวยมาเลย หน้าบ้านย่าบุญ นี่ กิ่งจะหักแล้ว